เรื่องเสียงกระซิบที่ไม่เคยหยุด มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่า น้ำฝน เธอเป็นคนที่ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวรักการอ่านหนังสือ และไม่ค่อยพูดคุยกับใครมากนัก เมื่อใดที่เธอมีเวลาเธอมักจะนั่งอ่านหนังสืออยู่ในมุมโปรดของเธอที่มันเงียบสงบจนบางครั้งก็เหมือนว่าโลกภายนอกไม่เคยมีตัวตนอยู่ วันหนึ่งน้ำฝนกลับมาที่บ้านในตอนเย็นหลังจากที่ไปโรงเรียนได้ไม่นานเธอรู้สึกว่าบ้านในตอนเย็นนั้น มีบรรยากาศแปลกๆต่างจากทุกวันเสียงจากรอบข้างนั้นเงียบกว่าปกติแม้ว่า ภายนอกจะมีเสียงลมพัดวิวๆแต่ภายในบ้านกลับเงียบสนิท น้ำฝนตั้งใจจะทำการบ้านในห้องนั่งเล่น แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่า มีบางอย่างที่ทำให้เธอหยุดชะงักเธอ เห็นแสงไฟสลัวๆกระพริบไปมาอย่างไม่ปกติ เธอเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอย่างที่คิด มันคงเป็นแค่ไฟในบ้านที่ไม่เสถียร น้ำฝนคิดในใจ และเริ่มทำการบ้านต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นานในห้องนั่งเล่นกลับมีเสียงเบาๆดังขึ้น น้ำฝน น้ำฝนสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้สนใจมากนักคิดว่า อาจจะเป็นเสียงจากโทรทัศน์ หรือเสียงจากข้างนอกที่ลอดเข้ามา เธอทำการบ้านต่อไปแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง น้ำฝน น้ำฝน อยู่ที่ไหน น้ำฝนขมวดคิ้ว และเริ่มรู้สึกไม่สบายใจหันไปมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่เห็นใคร ใครมาพูดน้ำฝนถามด้วยเสียงที่เริ่มสั่น เธอลุกขึ้นไปหาประตูหน้าต่างหยุดอยู่ตรงนั้น และเปิดมันออกทว่าภายนอกก็ไม่มีอะไรเปล่าประดาราวกับไม่มีชีวิต เธอกลับมาที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้ง และในครั้งนี้เสียงนั้นกลับมาดังขึ้นอีกแต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงพูดธรรมดามันดังขึ้นอย่างเป็นระยะระยะ พร้อมกับเสียงกระซิบที่คุ้นเคยดังมาจากมุมมืดในห้อง น้ำฝน น้ำฝน น้ำฝนรู้สึกว่ามันไม่ใช่เสียงที่เธอเคยได้ยินจากใครเลยเสียงนั้นมาอย่างน่ากลัวเสียงของมันเป็นเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงที่เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างดึงดูดความสนใจของเธอไปยังมุมมืดนั้น น้ำฝนตัดสินใจเดินไปตามเสียงเธอหันไปมองมุมห้องที่มืดมน และเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้นเงานั้นก็เริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าน้ำฝนยืนอยู่ในความมืดสนิทใจเต้นแรง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง น้ำฝน มาใกล้ๆ น้ำฝนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดผ่านมาใจของเธอ เต้นเร็วขึ้นเธอไม่สามารถขยับตัวได้แต่ก็อดที่จะไปดูในมุมมืดนั้น ไม่ได้เธอค่อยๆก้าวไปข้างหน้าขาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีอะไรบางอย่างยึดขาไว้ ไม่ ฉันต้องดูให้เห็น น้ำฝนพูดเบาๆกับตัวเอง เมื่อถึงมุมมืดนั้นน้ำฝนหันไปมองอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ขนทั้งตัวตั้งขึ้น ในมุมมืดนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่เธอสวมชุดขาวกระโปรงยาวที่ดูเหมือนจะมีคราบเลือดบางๆแห้งอยู่บนใบหน้า ของเธอมีรอยยิ้มกว้างที่ดูผิดธรรมชาติริมฝีปากนั้นเพเยออยู่เล็กน้อยราวกับจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับไม่มีเสียงออกมา น้ำฝนมองไปที่ตาของหญิงสาวคนนั้น มันไม่มีแสงสะท้อนสายตาของเธอเมื่อมองไปข้างหน้าอย่างไร้ชีวิต เธอคือใคร น้ำฝนถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ หญิงสาวคนนั้นยิ้มอีกครั้ง เธอไม่เห็นฉันเหรอ น้ำฝน น้ำฝนหูหนวกจากเสียงกระซิบที่เบาลงไปจนแทบไม่ได้ยิน แต่ในช่วงเวลานั้นเองที่เธอเริ่มรู้สึกถึงอากาศเย็นเยียบที่กลายเป็นลมแรงพัดผ่านเข้ามา เธอหันขวับไปทางหน้าต่างมันเปิดกว้างอยู่ และบานหน้าต่างกระทบกับผนังเสียงดัง น้ำฝนวิ่งออกจากห้องไปอย่างสุดชีวิต และไม่หันกลับไปอีกเลย ในคืนนั้นน้ำฝนไม่สามารถนอนหลับได้เธอพยายามปิดตาแต่ก็ยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหู น้ำฝน น้ำฝน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป วันต่อมาเมื่อเธอกลับมาที่บ้านอีกครั้งเธอเห็นสภาพบ้านที่เหมือนเดิม แต่ในหัวของเธอกลับย้ำเสียงนั้นอีกครั้ง และเธอก็ได้รู้ว่าบางครั้งเสียงที่เราได้ยินไม่ใช่เสียงที่มาจากโลกนี้ เสียงนั้นอาจมาจากอีกด้านหนึ่งที่เราคาดไม่ถึง ในที่สุดน้ำฝนก็ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเธอไม่สามารถทนกับเสียงกระซิบ และการปรากฏตัวของหญิงสาวคนนั้นได้อีก แต่สิ่งหนึ่งที่น้ำฝนยังคงไม่เคยลืม ก็คือเสียงนั้นมันยังคงตามเธอไปทุกที่ทุกเวลา น้ำฝน มาใกล้ๆ